เป็นไปเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งที่เรียกว่าเทศาภิวัตน์นะครับ เทศาแปลว่าแต่ถ้ามองวิชาการเป็นตัวตั้งมองไม่ออกแล้วจะทำไง มองไม่ออกนะอยู่อย่างเงี้ยคณิตศาสตร์จะทำไงไอ้ฟิสิกส์จะทำไงเคมีจะทำไงมองไม่ออกแต่ถ้าเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับมันจะเห็นว่าเราจะใช้ศักยภาพมหาวิทยาลัยได้ เพราะศักยภาพมีที่พื้นที่ในจังหวัดเนี่ยก็มีนะ โดยทั่วไปโดยเฉลี่ยในหนึ่งจังหวัดจะมีประมาณ10 อำเภอมีประมาณ100 ตำบลมีประมาณ1,000 หมู่บ้านอันนี้แปลว่าจังหวัดไม่ใหญ่นักนะจังหวัดใหญ่อย่างโคราชเนี่ยมี30 กว่าอำเภออันนี้พูดถึงไม่ ของท่านมีกี่อำเภอ จังหวัดโดยเฉลี่ยเนี่ยคิดง่ายเอา10 คูณ เรามี76 จังหวัดก็760 พันหมู่บ้านเองในประมาณ ในจังหวัดปทุมธานี คิดทุกหมู่บ้านถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมานะ ทุกหมู่บ้านเนี่ยมันมีกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการชุมชน ของโรงเรียนตรงนี้ซึ่งมีหลายสิบคนผู้นำกลุ่มต่างๆกลุ่มอาชีพกลุ่มสตรีกลุ่มวัฒนธรรมกลุ่มสิ่งแวดล้อมก็ชุมชนนะ สภาผู้นำชุมชนที่ระดับหมู่บ้าน แล้วสภาผู้นำชุมชนเนี่ยต้องสำรวจข้อมูลชุมชนก่อนนะครับ แล้วไม่พอเอาแผนชุมชนเนี่ยให้สภาประชาชนดูสภาประชาชนหมายถึงคนทั้งหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านมี500 ถึง 1,000 คนเนี่ยเขามันรวมโดยผู้หญิงเนี่ย แม้มันไอ้เผินๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องประชาธิปไตยแต่ลึกๆเนี่ยเป็นปัญหาเศรษฐกิจ วิจัยของราชมงคลที่สกลนคร ผมเคยไปดูหลายปีแล้ว ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาเรียกกลุ่มอินแปงเป็นการรวมตัวของคน8 อำเภอรอบๆภูพาน เครือข่ายอินแปงอินแปงคือพระอินทร์สร้าง อินแปง เขาไปสำรวจไอ้ธรรมดาเนี่ย ทำ tissue culture เขามีเทคโนโลยีทำ tissue culture ทำให้ขยายพันธุ์ได้มากขึ้นเขาทำไวน์มักเม่า ไอ้ที่สกลนคร อันนี้ก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปมันคล้ายๆไวน์แดงเลยไอ้ไวน์มักเม่าเนี่ยต้องวัด pH เป็นกรดเป็นด่างเอารสยังไงทำได้ทั้งสิ้นทำให้มันน่ากินขึ้นอะไรขึ้นต่างๆและตัวเทคโนโลยีมาว่าดีขึ้นขายดีขึ้น ทีนี้วิชาช่างนะความต้องการเต็มไปหมดเลยทั้งชุมชนถ้าเขาได้เรียนรู้วิชาช่างทำอะไรก็หายจนเด็ดขาดตรงนี้นะทำมากินเป็นทำอะไรอะไรเป็นต่างๆเพราะฉะนั้นเวลามหาวิทยาลัยเข้าไปมันจะไปช่วย สร้างเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่เหมาะสมกับการใช้ทุกเรื่องเลย เพชร ภายใน5 ปีถ้าเราทำเต็มพื้นที่ ก็หายจนแน่นอนหายจนหมดเลยเต็มพื้นที่นะฮะ ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ย ท้องถิ่นองค์กรท้องถิ่นเป็นเรื่องสำคัญ เรามีองค์กรท้องถิ่น3ชนิดคืออบต.เทศบาลกับอบจ.ถ้ามหาวิทยาลัยไปช่วยองค์กรท้องถิ่นไปดูเขาใช้มหาวิทยาลัยก็ไปดูว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาทำยังไง นะฮะเขาเก่งไม่เก่งแค่ไหนแล้วไปหนุนให้เขาเก่งพอเก่งเนี่ยเขาก็หนุนชุมชนต่างๆแล้วก็ทำนโยบายที่ชุมชนทำไม่ได้ขึ้นมานะฮะทีนี้ขึ้นมาระดับจังหวัด จังหวัดเนี่ย มันมีองค์กรมีสถาบันมีอะไรต่างๆเยอะจะ สามารถจะรวมตัวกัน แล้วก็ทำการพัฒนาจังหวัดอย่างบูรณาการได้ที่คุยกันตรงนั้นแต่ตรงนั้นเนี่ยจะทำได้ต่อเมื่อมีข้อมูล เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่อาจารย์พูดเมื่อกี้จังหวัดซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างบูรณาการจะมีเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้ถ้ามหาลัยทำ ร่วมกับพื้นที่กับจังหวัดอย่างนี้ ต่อเนื่องไปเรื่อย สัก10 ปีที่จริงมันต่อไปเรื่อย ตัวประเทศไทยจะเปลี่ยนนะครับพื้นที่นี้จะเข้มแข็งขึ้นหายจนหมดสิ่งแวดล้อมจะงอกเงยวัฒนธรรมจะดีขึ้นอะไรและตัวมหาลัยก็เปลี่ยนด้วย เป็นการไปเรียนรู้จากการลงมือทำจริงๆไม่งั้นเราท่องหนังสืออยู่เบื่อก็เบื่อจำก็ไม่ค่อยได้การเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดต้องเรียนรู้จากการปฏิบัตินะ แล้วเราสังเกตประเทศเราเนี่ย ขาดความสามารถในการจัดการเกือบหมดสิ้นเลยเพราะเราเรียนเป็นแบบท่องจำนะฮะ ถ้าเราเรียนโดยลงมือทำยังต้องจัดการทั้งนั้นจะขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องจัดการเกือบจะเรียกว่าขาดภูมิปัญญาทางการจัดการไปโดยสิ้นเชิงเพราะการศึกษาที่เรามีอยู่โดยการท่องหนังสือแบบนี้นะฮะงั้นตอนนี้เวลามาไล่ไปทำงานกับพื้นที่จังหวัดเนี่ยมันจะกลับมาปฏิรูปตัวการเรียนรู้เองนะฮะทั้งหมด จึงถือว่ามีความสำคัญผมพูดเรื่องนี้อยู่หลายปี อาจารย์วิจิตรท่านก็ทราบตอนท่านเป็นรัฐมนตรี เพราะไม่มีใครทำผมก็เลย เสนอรัฐบาลเลย <laughs> เสนอรัฐบาลนายกเอาด้วยเอาเข้าประชุมครม.แล้วก็สั่งมาที่ทบวงต่างๆก็เลยเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นนะครับก็เป็น นิมิตหมายที่ดีถ้าเราลองช่วยกันทำดูแล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆคนที่จะดีใจมากก็คือท่านผู้ว่าถ้ามีพวกเพิ่มขึ้นเยอะเลยก็มาช่วยน้อยลงแต่จะได้มาจากท้องถิ่นเข้ามา
ก็การพัฒนา
พี่หมอเวชได้กล่าวไว้ เกือบหมดแล้วทุกความหมาย ทั้งวัตถุประสงค์ทั้งสิ่งที่อยากจะทำแต่สิ่งที่ อยากจะกล่าวเพิ่มเติมความรู้สึกที่เห็นเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ คือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งน่าประทับใจ อย่างยิ่งเลยที่มีพื้นที่นั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ย คงต้องเปรียบท่านผู้ว่าเป็นพื้นที่นะ <laughs> เพราะว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติการแล้วอย่างที่พี่หมอว่ามานะครับแล้วก็ ปรากฏถึงความร่วมมือร่วมใจของจับไม้กัน รวมทั้งแม้กระทั่งสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะครับต่างๆนั้นร่วมมือร่วมไม้กันจับมือจับไม้เป็นหนึ่ง หนึ่งในที่นี้ความเมื่อกี้นี้ความหมายก็คงถูกต้องแล้วนะครับหนึ่งมหาวิทยาลัยหนึ่งจังหวัดคือทุกโรงทุกคน10มหาวิทยาลัยรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อ มาช่วยหนึ่งจังหวัดเนี่ย ผมเชื่อให้สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยที่พี่หมอพูดมาเอาพื้นที่เป็นเป้าหมายเอาชุมชนเป็นเป้าหมายนั้นเป็นความพยายาม ของในฐานะที่พี่หมอได้กล่าวพาดพิงเมื่อกี้นี้ว่าเคยอยู่สภาพัฒน์แต่ว่าไม่เคยสำเร็จสักทีหนึ่ง เพราะว่าถึงแม้ว่าจะพูดเรื่องพื้นที่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันจากผลสุดท้ายมันก็เป็น สิ่งที่กำหนดไว้ในแผนแปดซึ่งตัวของผมเองนั้นได้มีโอกาสได้เข้าไปทำอยู่สภาพัฒน์เมื่อตอนช่วงนั้นดังกล่าวเนี่ย เราไม่เอากลัวเราไม่เอาอะไรแล้วนะครับแต่ประโยชน์ที่เราใช้คือใช้คนเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเพราะว่า จะเป็นพื้นที่จะเป็นชุมชนผลสุดท้ายก็คือคนนั่นเอง ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ประเทศที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือปัญหาคนนั่งไปหมดนะครับเพราะแยกกันทำแยกกันใช้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเราหันมือร่วมกันนะใครตอบได้นะครับพื้นที่จะได้รับอะไรอนาคตจะเป็นยังไงคำว่า vision มันก็อยู่ ในกระดาษเท่านั้นเองแต่ว่าคราวนี้ถ้าหากเป็นการเริ่มต้นที่ดีมีการปรึกษาหรือเจ้าของ พื้นที่เจ้าของพูดง่ายๆเจ้าของปัญหา นะครับแล้วเจ้าของโอกาสด้วย นะครับพอกับปัญหานั้นเจ้าของพื้นที่ก็เจ้าของโอกาส นะครับแล้วก็มีผู้คนเป็นทุนอยู่เรื่องอะไรอยู่เนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้เป็นศิษย์อยู่บางสถาบันอยู่บ้างเนี่ย ถึงแม้ว่าจะปิดลูกศิษย์ลูกหาออกไปแล้วแต่ว่าถ้าทำจริงของจริงไม่เป็นมันก็กระไรอยู่นะครับนั้นถ้าได้มีโอกาสเข้าไปร่วม แก้ไขปัญหาในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ในสถานที่ท่านตั้งอยู่นั้นมันก็จะเรื่องการฝึกปรือนักศึกษาด้วยแล้วก็ประการที่สอง บทบาทของมหาวิทยาลัยที่จะเข้าร่วม แก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองแล้วก็รวมทั้งปัญหาท้องถิ่นที่เป็นปัญหาสำคัญที่สุดอย่างที่ พี่หมอเวชกล่าวมานั้นก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง ก็คิดว่าคงจะต้องทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ยั่งยืนต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำนี้ผมคิดว่า ในส่วนรวมของประเทศชาตินั้นจะได้ รักแน่นอนที่สุดเลยแล้วคงจะ จำพระราชบัญญัติของพระเจ้าอยู่หัวได้คือคำว่ารู้รักสามัคคีนั่นเองผมคิดว่าเราเริ่มจากความรู้ที่คุณหมอได้ปูไว้หมดแล้วเรารู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนเรารู้ทางแก้ด้วยแล้วรู้อะไรด้วยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต่อไปคือเราต้องทำเมื่อวันนี้บนโต๊ะนี้บนกระดาษที่เราชื่อกันนั้นคงไม่พอจะต้องมีคำว่ารัก คือมันจะต้องร่วมที่มีจิตสำนึกจิตใจเข้ามาร่วมกันด้วยหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวเหมือนหนึ่งวิทยาลัยหนึ่ง จังหวัดนั้นก็คือหนึ่งใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่นั่งอยู่นี้ลูกศิษย์มหาวิทยาลัยก็ต้องหล่อหลอมด้วยความรักที่รับสั่งมาและแน่นอนที่สุดเราคงจะไม่พยายามเก่งคนเดียวมีบทบาทแต่ผู้เดียวเท่านั้นในคำว่าสามัคคี